สวัสดีครับคนดูวันนี้เกม Free Fire อัปเดตใหม่นะครับ คือผมยังเข้าเล่นไม่ได้นะครับคนดู แล้วก็จะมีปืนใหม่มาด้วยนะครับ เป็นปืนอาวุธใหม่นี่แหละจะโหมด 4v4 นะครับ แล้วผมก็ เอาง่ายๆคลิปนี้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่อ่ะถ้าผู้ติดตามเยอะเมื่อไหร่นะ ผมจะมาเล่นปืนนี้นะครับ ปืนนี้เลย นี่ปืนนี้ปืนนี้ผมจะมาเล่นนะคนดูนะ ผมจะมาเล่นคอยดู ผมจะกลับมาเล่นปืนนี้ มันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นในเกม PB นะครับ ไอ้ปืนเนี้ย แล้วก็นี่อะไรวะ เยสที่ผมต้องรีบไปและอัปเดตอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงนี้นะครับ เดี๋ยวไปตอนเย็นกันเลยครับ ไป คนดูถามมาหน่อย ว่ามันจะเสร็จวันไหน เพราะว่าผมอาจจะลงคลิปก่อนคลิปเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะลงวันไหนอะคือวันนี้แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยอะคนดู ก็ เอาไงดีวันนี้ทำอะไรดีอะคนดู stream เกมไหมเอาไหม stream เกมแต่ไม่ได้เราไม่ได้ stream เกม Free Fire ดิ เดี๋ยวมันเสร็จเมื่อไหร่ก็ฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมไม่รู้เวลาจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าไปดูด้วยว่าเวลาเท่าไหร่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนดูบ๊ายบาย